ทักทายสบายดีพี่น้องในคลิปนี้นะครับ อีกคลิปหนึ่งครับ หลังจากออกงานหลายวันครับ แล้วก็หยุดงานมาหลายมื้อ ทักทายสบายดีพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
ใครว่างนะคะ มาเอาเค้กที่หน้ารถพระนะคะ ใครว่างนะคะ มารับขนมเค้กที่หน้ารถพระได้นะคะ
<laughs> โอ้
มาเอาเลยค่ะ
เอา
ยังไม่แกะเลย
ฮะ
แกะก่อน
ปลาตัว
มาเอาเค้กนะคะ
เอา
วันนี้มีเค้กแจกค่ะ มาค่ะในหน้ามาเอาเร็วๆ
เอา
Birthday to you.
เฮ้เฮ้
Happy birthday to you.
เฮ้เฮ้
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเมย์นะคะ
<laughs>
มาจ้า มาเอาเค้กนะคะ มาเลยค่ะ
เออ
คนละชิ้นค่ะ หยิบเลยค่ะ อยากได้หน้าไหนหยิบเลยนะคะ
เอา
แกะเลยค่ะ แกะตรงนี้
ปาด
เอาเลยค่ะ หยิบเอาเลยค่ะ คนละชิ้นนะคะ ทุกคนได้ทุกคนนะคะ มาเอาเลยค่ะ แกะเลยค่ะ แกะเลย มันยังไม่แกะนะคะ
เอานี่ไง <laughs> นี
ช้อนอยู่ตรงนี้นะคะ
่
มีช้อนด้วยนะ ใครยังไม่ได้ช้อนมาเอาช้อนนะคะ แกะช้อนเลยค่ะ มีช้อนด้วยนะ นี่อยู่ตรงนี้ มาเอาเค้กนะคะ ใครยังไม่ได้เค้กมาเอาเค้กนะคะ มาเอาจะทานมูเด้
ใช่ล่ะ เอามาเอินกันมา
มาเอานะคะ คอนวอยก็ได้นะคะนักดนตรีนะคะแม่ครัวได้หมดค่ะ
ไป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 
มาเอานะคะ
<laughs> โอ้ดาบไม้
ต่อแถวค่ะ ต่อแถว
ดาบไม้ดาบไม้เอา
เอาเลยค่ะคนละหนึ่งชิ้นค่ะ เอาก็สีโฟมก็มูแท้น้องนี่ก็ได้หนูจะเอาไหนหนูเอาเลยเลือกเอา
เอา อย่ากินหลายมันสิจ่อย
หยิบเลยค่ะ คนละชิ้นค่ะ หน้ารถค่ะนะคะใครอยากได้เค้กนะคะ มาเค้กค่ะขนมเค้กนะคะ
ห้ามเอา ยังก่อคำเตือนห้ามเอาเกินสอง
นักดนตรีก็ได้นะคะคอนวอยได้หมดนะคะ
มันจะใคร
มาเอาเค้กนะคะคัพเค้กอร่อยๆนะคะ
เอา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณพ่อธีรพงศ์นะคะแล้วก็ขอบ้คุณทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ ผู้สนับ เนี่ย
เนื่องในวันเกิดของรถเมย์นะคะ วันนี้ Happy Birthday รถเมย์
โอ้
2024 ค่ะ
เอาเกิดเมื่อนี้บ่
เอา
<laughs> เกิดเมื่อนี้ติลูก เอาก็มองหนังสิ <laughs> เอา
พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
<laughs> ต้องใช้คำว่าวันคล้ายวันเกิด
วันคล้ายวันเกิด
ไม่ใช่เกิด
Happy Birthday 2000 Happy Birthday รถเมย์ 2024 ค่ะอย่าลืมแฮช้แท็กด้วยนะ
โอ โหแฮชแท็ก ขวดจ้ะ
มาเอาได้นะคะ
เอา
คนละชิ้นค่ะ ได้หมดค่ะ
เอาอีกหนึ่งไปให้ก่อนได้บ่
เออไปลูก
โอเคค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ไป <laughs> โอ้
เสียงข้าวเหนียวนมกระเหนียว
มาค่ะใครบ้างนะคะมาเอาขนมเค้กนะคะขนมเค้กอร่อยๆค่ะ
ปาด อยู่เทิงอันเทิงนางร้านก็กินได้บ่เทิงนางร้าน
ผู้ใดเป็นเบาหวานก็มาเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดไม่อยากเป็นเบาหวานก็มาเอาค่ะ
เอา
สักเครื่องกับมาเอาได้เด้อค่ะไอ้หมอมาเอาเนี่ย แลนเร็วๆลงอย่าลุก ไม่อีกรอบแล้วไม่อีกรอบแล้วเอาดูข้อมูลเสียน้ำดำ
บ่มี สิมาหาคุณนุ่นเนี่ยล่ะ
มาเอาเค้กนะคะมาเอาได้เลยค่ะ
สุดมันสิยะ อย่าเอาหลายสุดมันสิยะ
มาเอาเร็วๆพี่วอง
โอ้ยไอ้นี่มันกินหวานได้อยู่ติ
10 บาทค่ะ
ฮะ กินหวานได้อยู่บ่
กินมันเลือกเอาเลยค่ะหน้าไหนได้หมดค่ะเอาเลยค่ะ
เพราะมันกินเป็นแต่ข้าวไหม
เอาพ่อไม่กินเหรอ
กินได้อยู่ครับ
ฮะ
เรายังไม่เอาให้พ่อเลยเราต้องเอาให้พ่อก่อนอันดับแรกพ่อกับแม่
บ่หวานบ่ได้มันจะบ่เอาหวาน
พ่อบอกว่ากินหวาน
บ่กินหวาน
พ่อก็กินหวานบ่ได้คือกัน
พ่อเป็นเบาหวาน
บ่แม่น
หยิบเลยค่ะมีช้อนด้วยนะคะหยิบเลยค่ะ
บ่แม่นเป็นเบาหวานเพราะว่ากินหวานซื่อๆ พอบ่มันเศร้า
มาเอาเด้อมาเอาเด้อ
เอา นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศหลังเวที
คนละ ไม่มีคนละสอง
วันนี้นะครับวันคล้ายวันเกิด หัวหน้าน้อยลูกสาว เอ้า
ของขวัญวันเกิด
เข้ากันไปอีกปีหนึ่งแล้ว
จ้ะ
เอาลูกเอา
แดนเซอร์ชายขึ้นเวทีค่ะตอนนี้ค่ะจากครูชาค่ะ
โอ้
แรงของขวัญวันเกิดหนู
เอาไก่ ท่วงได้แต่ว่าก็มันบ่ทันได้ฮอดยามก็สิมาเอาต่อหน้าต่อตาคนเลยเนาะ
เอาก็ต้องถามต่อหน้าต่อตาคนเขามาถามได้นะแต่ตาคนบ่ได้ บ่มี แล้วเลย คันถาซื้อไผ่นี่ก็คือแล้วเลยก็คือบ่ได้เลย เอาไป เพื่อนน้องเนี่ย
เสื้อไฟเนี่ยบ่ได้เลยวะ
น้องลามันน้องลาสอนไทย
โอ้ เอา
ก็บ่ได้ไฟใหม่แล้วมันหมู
เดี๋ยวจะขึ้นเอาไปขึ้นโดยแจกนักดนตรีดีกว่า
เอา
เพราะว่า เราต้องบังคับนักดนตรีกินนักดนตรีจะได้เป็นเบาหวาน
โอ้ยเนาะ
นักดนตรีแต่ละคนก็คือมีแต่พูนอวด
โอ้ยคือ
นักดนตรีกินคนละชิ้นพอ
โอ้หมดละ บรรยากาศนะครับ
ใส่กันโตครับ พี่ตัวโอเคไหมครับ เอาขึ้นได้ไหมวะครับอันโตหรือว่าพอดีไหม
นะครับศิลปินรับเชิญที่จะมาสร้างสรรค์นะครับบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินในนามนักร้องสาวเสียงวิหกนกพรพนาเมื่อนี้นะครับเจ้าของผลงานเพลง เสียงจากสาวเล่าวและหลายอีก10ผลงานก่อนล่ำนะครับเมื่อนี้มาพอพี่พอน้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับเจ้าของผู้ดูแลผู้จัดการร้านนะครับ อีสานตะวันแดงคลองตันมือนี้เสียโอนะครับผู้จัดการหรือบอสในห้างใหญ่วันนี้จะมา ขึ้น นะครับเพื่อจะสร้างสีสันบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินก็ประมาณรอบ4 ทุ่มฉะนั้นแล้วพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับวันนี้ชมฟรีสอดแจ้งนะครับชมฟรีสอดแจ้งฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับสว่างสวัยท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งแจ้งฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่มาเป็นดอกไม้ประดับในงานคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความปลอดภัยทุกท่านทุกๆนายขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกๆร้านสุขหมานน้ำกันเด้อนะครับมื้อนี้มาเป็นดอกไม้ประดับในงานมาสร้างงานน้ำกันขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาชมในบริเวณงานนะครับรอบค่ำคืนนี้พื้นที่ถือว่าเหมาะมากเลยฉะนั้นแล้ววันนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับนำผลงานนะครับการแสดงในฤดูกาลปี
อ่ะ เช็คเช็ค
6667นะครับมามอบเป็นความสุขให้กับพี่น้อง
เช็คเช็ค
FC แฟนคลับเขตพื้นที่
ทดสอบทดสอบ
อำเภอนะครับเรื่องโลกท่าในเบิ้งในชมในรอบค่ำคืนนี้เอ้าช่วงนี้ก่อนสิเปิดม่านทำการแสดงลูกหลานขออนุญาตนะครับทดสอบระบบทุกอย่างเพื่อให้เข้าที่เข้าทางนะครับขออนุญาตครับขอบคุณมากครับ
โอ้ เอาขึ้นมา
บรรยากาศดีมากครับ พอกันครับพี่น้องเฮา เจอกันครับ บรรยากาศในตอนนี้ครับมื้อแรงพอกันนะครับอยู่สถานที่ตรงนี้แหละครับเหลือเวลาอีกบ่โดน ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับเด้อบรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ ก็จะมีศิลปินรับเชิญนะครับนกพรพนา นี้ กันแล้วก็ นะครับความพร้อมในรอบค่ำคืนนี้กับทีมงานหมอลำยอดเน็ตเพชรลำเพลินครับ
สักครู่เดี๋ยวกรรมการมา เก็บรายละเอียด
ขอเพลงสารนะครับ เมื่อมองฟ้าหมุน